ไข่เนาะ
เอาเงินมาใส่บ้านี่
จอยเด้อ ได้จอยเด้อสิบล้าน
เออ ยายจอยบ่นี่โอ้ยร้อยล้านนี่
แล้วบอกนี้เนาะ มันเด็กเดือดอายุถึงหว่า
ร้อยล้าน
ร้อยล้านเด้อบักจ่อยทำอันอันเฮ็ดฝากไว้ให้นี่
อัน นี่อ่ะกูไปใส่คือกันหน่อย
ก็ยิงด้วย
ไผอีก
น้องหญิง
ไปยิงฝากมาอีกบ่
ยิงเอามาสองร้อยกูก็ใส่ให้ยายไข่
เออ
อืม
นี่บ่
แล้วก็ใจ
ของผัวมีร้อยล้านนี่บ่เอาซ้ำนี่บ่
แล้วผัวมีร้อยล้านผมว่ามีอีกว่าเงินหน่อย
อ่า
อันนี้ให้ไผนี่
คือกันหน่อยคือกันหน่อย
ให้ยายจอย
จอยเออ
ยายจอยบ้านยายจอย
เดี๋ยว ยายจอยใส่เออ
อ่า สองร้อยล้าน
สองร้อยล้าน
สองร้อยล้านเออ
อ่าเอาจอยให้เมียให้เมีย
เออให้เมีย
ให้เมีย
อีจอยมันบ่อึดบ่อยากดอกมันก็ละหลายล้านอยู่คนนั้นเนี่ย
บ่รู้หรอกน้อย
อืม
เอาเราบ่ให้
มันใส่บ่เป็นนี่หญิงนี่มันบ่จักเลยเนาะ
เอามาใส่นะ
เอาใส่ให้
บ่จัก
มันบ่ฮู้มันให้พญาหลานมาสองร้อยกู
เออเราบ่ฮู้เลยนะ
เขาบ่ฮู้หรอก
ใส่ห่อของยายไข่เลย
เออ
มองไปแยกไข่เลย
อ่า
จะมีอีกอยู่บ่
ป้อมหมด
มีแต่แบบนี้ไหมยัง
ใส่ให้เราอีกที่ล่ะ
เออเออนี่นี่
จอยครับ
ได้
สั่งมันเคียงเหย้าไว้ถ้าไต่ซะนี่
ไผจะใส่ผู้ใดก็ได้
ใจโลด
นี่แหละโอ้โอ้ยเขาสมัครกระ
อืมอ่า
โอ้
ทัดรัด
จังว่า
ยบ่มาแต่
แต่บักล่ะ
ขอว่านั่นแหล้ว
มาฮอดสิไล่น้ำเมียไว้หลาย
โอ้
นี่ละดีนี่ละดี
ยคุณเหรอวะ โอ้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 จะมันเขากระทัดรัดเนาะ
ต้องไปก่อนนี่
เหมือนผู้ใส่ละบ่เนี่ย
ของยายคาย
ยายจอยยายจอยยายจอย
ยายจอยยายไข่ห่อแล้วแล้ว
ยายยายจอยยายคายไปแล้ว
อ่าสองร้อยล้าน
จะใครแล้วล่ะ
แล้วแล้วเอานี่
เออ
ว่าท่านจอย
ช่วยให้ยายจอย
เออนี่
อ้าว
เออนี่ยี่สิบล้าน
นาน
เอาอีกบ่ต่ออีกบ่จักล้านเอายังหลายหออยู่เด้อ
ยัง เออยังสองพอดี
ยังบอกเท่าก็ยายคำศรี
กูจะไปเบิดอยู่กลางทาง นี่ล่ะสิลงไปหนีข้าวเดียว
บ่กล้าใส่ถุง
เฮ้ยเฮ้ย
บ่กล้าใส่ดอก
ยัง
เออ
กูไปคุระกูกันก็เฮ้ย
เออเออ
กูจะไปก้มแกงอ่ะ
เมียเราบอก
ก้มเอาเงินเขาตัว
ห่วยมาสร้างว่าเถอะ
ไม่
ก็
ไปเอาไปนั่งเอาเด้อ
ไปปล้นเอาเงินจังได้เวียนหาคุกหาตาราง
ไปก็ได้เออไม่ไปไปนะ
อืม
เวียนหาคุกหาตารางบ่
บ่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 ติดคุก
บ่
บ่อยากบ่บ่บ่
ได้เท่าใดละห่อนี่เงินน่ะ
นี่บ่
เออ
ผัวได้สองร้อยล้าน
อืม
บอกเท่นเลย
สองร้อยสี่สาม
เศร้าล้าน
สาวยี่สิบล้าน
สองร้อย
ยี่สิบล้าน ยี่สิบล้าน
สองร้อยสองร้อยยี่สิบล้าน
เออโอ๊ยปันไดหันกระได เนาะ
ตั้งแต่เงินหน่อยวะเนาะ
เออ
ผมบ่มีเงินน้อยแล้วเขามีแต่แบ่งพัน
แต่เดี๋ยวมีเงินหน่อยว่าหน่อยเนี่ย
แต่แจกน้ำพญาเอก
แม่มีอยู่
คือบ่บอกยายนาง
แม่มีแม่ละเอานับเขาไว้วังหัน
มาท่านยายข่าจ้อยโอ้ย
มาทันยายค่ะจอย
เอาให้ยายจอยก็แล้วดอก
เออ
อืม
เออ
ไปกันแล้วแล้วเบิดนั่นล่ะ
เขาขอสมัยเที่ยวละยาย เขาเขาเกี่ยวมาฝรั่งแล้ว
หมากหยังกะยาเด้อเหลียว หมากหยังกะยาเด้อ คันเฮ็ดกองบุญให้เฮ็ดขันหมากเด้อ
บ่ไม่ใช่สั่นบ่มีผู้ใดแจ้งว่าล่ะ
มีบ่ล่ะ
บ่มีเด้
มีผู้ใด
บ่มี
บ่
บอก
จ้ะ
มีเด้หยา
นั่นล่ะไปเฮียนละบัด
ผู้ใดละเกี่ยวมา
จนค่ำบาดนี่ เราไปกวาดเบิ่งน้ำมันบนคูบานั่งเอา
บ่มีข้าวหมาก
ใส่ละสู่ขันหมากขันผู้บ่มีเด้อันอันไม่ใหญ่ว่าซั่น
เขาไปซื้อเขา
ห้อย
แต่ว่ายายไข่แล้วก็บ่เกี่ยวมา
ไปซื้อเอาใส่
บ่เคี่ยวเด้
ยายคำ
บ่เกี่ยวกระซางผู้บาเกี่ยว
คูบาเด้ คูบาคูบาเด้คูบาเด้ประเภทนี้เออคูบาเด้
แล้วเขาว่าใส่ซะ
มนต์พระใดแน่มา มนต์พระใดแน่มา
พาบ้านเฮา
บ่มีผู้เกี่ยวบ้านเฮา
บ่มีผู้เขี่ยว
บ่
คันพระ
บ้านเรา
เคี่ยวก็บ่เป็นหยัง
จังอยู่จังเที่ยว
เออบ่มีผู้เกี่ยว
นี่เฮ็ดคือเฮ็ดประเภทนี้ ไปหาซื้อ
มาเด้อมาเด้อมาหายายมา มาลูกมา
ไปหาซื้อหมากซื้อผู้มา เห็นขันหมากขันผู้
โอนยายเหียนมาล่ะ
ยายเห็นกับยายนก
มาลูกหลามา ไก่น้อยเงินบ่มีบ่เอามาใส่ฮอน
อืม
แค่แค่เขียนเขียนให้เพิ่นแน่น่ะหมอนหมอนน่ะแต่ละ
เขียนแน่น่ะ
หมอน
คนน่ะ
หมอน
นั่นเขียนลง
ไผแน่เพิ่นมาเอาหมอนมาน่ะ เออเขียนแต่ผู้เพิ่นเอาหมอนมา แม่เหียนแม่นกแม่แหลม หมอนคนละใบ
ครับขอบคุณครับ ไก่ใส่เลย
จักยายใดล่ะ เขียวแดดมา
ฮะ
กินข้าวหรือเอาเมีย
ยายสำเขียวแดดว่ามาเฮียนเขาหรือบ่มีหยัง
เมียบ่
หมอนหนึ่งใบ
ไอ้แน่
แม่แหลแม่แหลม
ยายแหลม
เอาอะ
ยายแหลมแล้วก็ยายเฮียน
เออมามา ไปกินน้ำสักกัน
ยาย
มาไปกันว่าแทน
ฮะ
ไอ้เท่าก็มัน
เซ่ เออนั่นนี่มีแหลมนั่นนี่กันนั่นนี่กันนั่นรับซ่องรับซ่อง อ่ามานี่คนที่สองแม่เฮียน แม่เฮียนพอวิก
เนาะ
เขียนครบแล้วมาสามคน
อันนี้ของอีจอยแล้วนี่เอาขึ้นห้านอีจอยแล้วนี่
เออ